ถ้าเพาะหัวมันฝรั่งเตรียมไว้ก่อน เวลาลงปลูกจริง ต้นก็จะงอกเร็วมากค่ะ สวัสดีค่ะ Koy Garden บันทึกการปลูกผักง่ายๆ มือใหม่ก็ปลูกได้ ช่วงนี้มีคนสนใจทำมันฝรั่งทอดจากมันฝรั่งสดกินเองค่ะ Koy Garden ก็เลยจะพาไปรู้จัก ห้า มันฝรั่งที่ยอดนิยมในไทยนะคะ ปลูกง่ายทนโรคหัวโตไว และทำตลาดได้ดีที่สุด ไม่ว่าจะปลูกกินหรือปลูกขายก็ปังแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ห้า พันธุ์มันฝรั่งที่นิยมปลูกที่ไทย ปลูกง่ายทนโรคทำตลาดได้ดี พันธุ์ที่หนึ่ง พันธุ์ดอยตุง พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ไทยค่ะ พัฒนาโดยโครงการหลวงนะคะ ลักษณะภายนอกก็จะมีเปลือกสีน้ำตาล เนื้อสีขาว รสชาติดีเหมาะกับการบริโภคสด เช่น ต้ม นึ่งทอด ทนโรคได้ดีค่ะ เหมาะสำหรับอากาศเย็น นิยมปลูกในภาคเหนือ โดยเฉพาะเชียงราย เชียงใหม่ พันธุ์ที่สอง ชื่อว่าพันธุ์อลาสก้า หัวเขาจะกลมค่ะ เปลือกมีสีเหลือง สีทองนะคะ เนื้อสีครีม เหมาะสำหรับแปรรูป เช่นมันฝรั่งทอด เฟรนช์ฟรายค่ะ ให้ผลผลิตดี ทนร้อนกว่าบางพันธุ์ด้วยนะคะ เป็นพันธุ์ที่ตลาดส่งออกและโรงงานชอบมากค่ะ พันธุ์ที่สาม พันธุ์แอตแลนติก เปลือกเรียบนะคะ เนื้อสีขาวอมเหลือง ค่าความชื้นต่ำ เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมแปรรูปค่ะ เช่นมันฝรั่งแผ่น ทนทานโรคเน่าดำได้ดีนะคะ เป็นพันธุ์ยอดนิยมในตลาดเกษตรแปรรูปค่ะ พันธุ์ที่สี่ พันธุ์กาเนล่า หัวจะป้อมๆนะคะ เนื้อสีเหลืองอ่อน รสหวาน นิยมบริโภคสด ต้มหรือนึ่ง รสชาติอร่อยดีค่ะ ปลูกก็ง่าย ดูแลก็ง่าย เหมาะกับเกษตรกรรายย่อยนะคะ ตลาดบริโภคสดส่วนใหญ่จะชอบค่ะ โดยเฉพาะในประเทศไทย ห้า พันธุ์เคเนเบก หัวจะใหญ่ค่ะ เปลือกสีขาว เนื้อแน่นสีขาวค่ะ เหมาะทั้งบริโภคสดและก็แปรรูปนะคะ ทอดดีไม่อมน้ำมัน ให้ผลผลิตสูง ค่อนข้างต้านทานโรค นิยมปลูกในพื้นที่สูงที่มีอากาศเย็นค่ะ Koy Garden จะสรุปให้คร่าวๆนะคะ ถ้าคุณปลูกเพื่อกินเอง แนะนำเป็นพันธุ์ดอยตุง แล้วก็กราเนล่าค่ะ แต่ถ้าคุณอยากปลูกเพื่อขายตลาดสดนะคะ จะเป็นพันธุ์กราเนล่าบวกเคเนเบก แต่ถ้าคุณปลูกเพื่อขายโรงงานแปรรูปนะคะ พันธุ์แอตแลนติก และก็อลาสก้าจะตอบโจทย์ค่ะ ใครสนใจอยากลองปลูก แต่ไม่มีหัวพันธุ์สามารถไปซื้อมันฝรั่งสดๆจากในตลาดมาทำการลองปลูกดูได้ค่ะ หรือถ้าใครอยากจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ก็มีลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะคะ อยู่ในกล่องรายละเอียดหรือว่าคอมเมนต์ด้านบนค่ะ ส่วนฤดูที่ปลูกที่แนะนำเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ตุลาคมถึงมกราคมค่ะ ไปดูขั้นตอนง่ายๆนะคะในการปลูก ขั้นที่หนึ่งก็คือเตรียมดินร่วนผสมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักค่ะ วิธีการเตรียมดินง่ายๆก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่กล่องรายละเอียดหรือว่าลิงก์ตัว ไอ ด้านบนค่ะ จากนั้นให้เราเตรียมหัวพันธุ์มันฝรั่งนะคะ โดยการทำให้เขางอกก่อน โดยมีตาสัก สองถึงสาม จุด ตัดชิ้นให้มีน้ำหนักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็ทิ้งให้เปลือกแห้งนะคะ เมื่อเตรียมดินเสร็จก็สามารถลงปลูกได้เลยต้นโตเร็วค่ะ เมื่อดินปลูกเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาลงปลูกนะคะ โดยฝังหัวให้ลงในหลุมลึกประมาณ สิบ เซน ระหว่างห่างก็คือ สามสิบถึงสี่สิบ เซนค่ะ ก่อนปลูกสามารถลองปุ๋ยคอกก้นหลุมเล็กน้อยได้ เลือกมันฝรั่งที่มีตาชี้ขึ้นด้านบน จากนั้นกลบดินให้เรียบร้อย รดน้ำเช้าเย็นอย่าให้แฉะนะคะ ส่วนการดูแลนะคะก็จะให้ปุ๋ยค่ะ โดยใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักทุก สิบห้า วัน หรือว่าจะเพิ่มเป็นสูตรปุ๋ย สิบห้า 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 เมื่อต้นเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ สำหรับวิธีการปลูกมันฝรั่งโดยละเอียดก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ตัว ไอ ด้านบนหรือว่าในกล่องรายละเอียดค่ะ หลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบ วันงดให้น้ำนะคะ เพื่อรอการเก็บเกี่ยวจะช่วยให้หัวนั้นโตนะคะ แล้วก็แห้งเร็ว ส่วนแมลงศัตรูพืชที่ควรระวังก็จะมีพวกหนอนกินใบ หนอนกัดใบนะคะ เพลี้ยไฟ หรือว่าด้วงมันฝรั่งนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีกำจัดที่เหมาะสมนะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำหมักสะเดา น้ำส้มควันไม้ หรือใช้ผงฟูผสมกับน้ำ แล้วก็น้ำยาล้างจานเล็กน้อย ฉีดพ่นทุก เจ็ด วันก็ใช้ได้ค่ะ มันฝรั่งเป็นพืชที่ดูแลง่าย ปลูกง่าย และให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆเลย ใครสนใจก็ลองปลูกดูนะคะ ใครสนใจอุดหนุนเมล็ดพันธุ์ผัก ต้นกล้าผักไทย ผักหายาก ผักต่างแดน รวมถึงอุปกรณ์การเกษตรต่างๆ ตอนนี้สามารถสั่งออนไลน์ได้แล้วนะคะ ลิงก์การสั่งซื้อทั้งหมดจะอยู่ใต้กล่องคำอธิบาย หรือใต้กล่องคอมเมนต์ด้านบนค่ะ ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณที่อุดหนุนล่วงหน้าเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ